พี่น้องคะงานเขานางเอกแพรวธิดาค่ะ มีแม่ๆหลายคนค่ะ ถามเขามาค่ะว่านางเอกแพรวธิดาไม่ได้อยู่กับเสียงวิหคแล้วเหรอวสันพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับนางเอกแพรวธิดาคะแล้วล่าสุดพี่น้องคะยายสิทธิ์ได้ไปเห็นคลิปของผู้จัดการน้องแพรวนะคะเพิ่นได้ออกมานะคะ ชี้แจงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องที่น้องแพรวธิดานะคะบ่ได้ออกไปไลฟ์สดใน วันที่ 20 ที่ผ่านมานะคะไล่นั่นจะบ่มีน้องแพรวค่ะแล้ว แฟนคลับ FC ต่างก็สงสัยค่ะว่าน้องแพรวไปใสไม่ได้อยู่กับวงเสียงวิหคแล้วหรอว่าซั่นพี่น้องคะล่าสุดค่ะน้องแพรวได้ออกมา ชี้แจงแล้วนะคะว่า วันนั้นมื้อนั่นค่ะน้องแพรวบ่ได้ไปไลฟ์สดกะจริงค่ะ แต่กะทำเรื่องลากับ หัวหน้าไว้ตอนตั้งโดนแล้วว่าซั่นพี่น้องทำเรื่องลาไว้นานแล้วกับหัวหน้านกพงศกรนะคะ เพราะว่านางเอกแพรวเพิ่นติดประชุมมีนัดเกี่ยวกับงานพรีเซนเตอร์เพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเป็นงานที่จะเกี่ยวกับสินค้าที่จะเข้าเซเว่นนั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วยายสิทธิ์ก็ไปเห็นนะคะน้องแพรวเพิ่นได้ออกมานะคะ อธิบายให้หลายๆคนฟังนะคะว่า มื้อนั่นที่น้องบ่ได้ไปนะคะ ที่น้องบ่ได้ไป ไล่ พี่น้องมาฟังบางช่วงบางตอนของแพรวธิดานะคะ ที่เพิ่นได้ออกมาชี้แจงเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ พี่น้องคะมาฟังจากปากน้องแพรวกันเลยค่ะ
FC ทักมาถามว่าทำไมแพรวธิดาถึงไม่ไปไลฟ์สดวงเมื่อคืนเสียงวิหคเธียเตอร์ ไม่อยู่เสียงวิหคแล้วเหรอ
อยู่เหมือนเดิมค่ะแค่ลางาน
ลาไปไหนอ่ะ
มืดจักหน่อยค่ะพี่น้อง
จะลางาน เมื่อวานวันที่เท่าไหร่นะ
เมื่อวานวันที่
วันที่ 19วันที่20 อ๋อ19เธอมีประชุมนัดกับทีมงานภายในเรื่องสินค้าเข้าเซเว่น
20
แต่ทำการลาหัวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะตามนี้ค่ะ
ประชุมตั้งแต่วันศุกร์วันที่อะไรวะวัน 19
วันที่ 19ใช่
แล้วก็วันที่10ก็มีนัดกับพวกพี่ๆเรื่องการตลาดเรื่อง โปรโมทสินค้าอะไรนี่แหละ
โห แต่ว่าแม่เขาพากันตื่นเต้นตกใจหมดว่าแพรวอ่ะ ไม่อยู่ที่เสียงวิหคแล้วเหรอ
แต่ว่าแพรก็ไม่ได้ประกาศบอกว่าแพรลาแต่ว่าก็บอกในคอมเมนต์บางคนบ้าง ป่านนี้ล้างหัวหน้าตั้งแต่หัวหน้าอยู่เกาหลี ลาล่วงหน้าหลายวันมาก แล้วก็วันนั้นแม่นุมาหาก็ได้ลาอีกครั้งที่สองนะคะ ลาแล้ว
นี่พาตื่นเต้นหมดเลย
เมื่อคืนก็ยังไปปรากฏตัวอยู่ในไหล เม่นไหลอยู่ในไหลสดอยู่เลย
โอ้ย inbox มาจะแตกตอนเช้า
โอ้ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไม่เห็นแพรวธิดาในงานอะไรนะ ในงาน
อ๋อใน วันนี้เป็นปฐมนิเทศ
ปฐมนิเทศ เออ
นะคะ ที่จริงไลฟ์หน้าแพรไปนะคะแพรจะจองเครื่องไปเลย จองล่วงหน้าไว้แล้ว เดี๋ยวไปไลฟ์สดวันเสาร์
อืม
นะคะน่าจะไปถึงประมาณวันศุกร์เลย
อืม
ไปแน่นอนนะคะว่าไปเซเว่นไปใส่ ปุ๊บปุ๊บไปแน่นอนค่ะบ่มีทางไปแล้ว
ค่ะ อันนี้ยืนยันจากเสียงน้องแพรวธิดาเองนะคะ พี่น้องขาแม่แม่หายห่วงได้ค่ะ แพรวธิดาออกมายืนยันด้วยตนเองค่ะ ว่าจะไม่ไปไหนแล้วค่ะ ยังอยู่กับเสียงวิหคคือเก่าค่ะแม่แม่จ๋าเพราะว่าน้องแพรวนะคะได้ออกมาชี้แจง แล้วพี่น้องสิ่งที่ แฟนคลับ FC นะคะคอมเมนต์เขามาถามคือเยอะมาก น่ารักมากค่ะนางเอกคนสวย ดูคลิปให้จบเด้อจ้านางเอกก็พูดครบว่าลางานไปทำธุระค่ะนะคะ บางคนสงสัยอีหลีพี่น้องว่านางเอกแพรวบ่เห็นในวันปฐมนิเทศวันสำคัญนะบ่เห็นน้องแพรวหลายคนก็ตั้งเป็นกระแสตั้งเป็นประเด็นขึ้นมาถามแล้วค่ะว่า ไม่อยู่แล้วหรอ ไปไหนเป็นอะไรหรือเปล่าอีหยังประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาหลายหลาย หลายแบบนะคะ เนี่ยยังคุณ ยัง คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า ดูคลิปให้จบด้วยเด้อนางเอกก็พูดครบว่าลางานไปทำธุระค่ะ นะคะ นี่ค่ะ รอชมอยู่นะคะ น้องแพรวคนงามกับพ่อนก พงศกรคนหล่อรักๆค่ะ สวัสดีค่ะ ตกใจหลายค่ะ นึกว่าสิออกจากเสียงวิหค พี่รอเปิดวงอยู่นะคะ ติดตามน้องแพรวตลอดค่ะวสันพี่น้อง จ้าในไลฟ์หน้า น้องจะขึ้นแล้วดีใจจังเลยจ้าวสันพี่น้องค่ะ อยากให้น้องแพรวธิดาอยู่ในไลฟ์จ้า รออยู่เด้อจ้า น้องแพรวแม่คิดถึงลูกวสันพี่น้องเพราะว่าน้องแพรวของเฮานะคะตั้งแต่ปิดฤดูกาลกับบ่ค่อยได้ตั้งแต่ปิดฤดูกาลนะคะกับตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลมานี่นะคะ แม่แม่หลายคนก็บ่นคิดฮอดคิดถึงน้องแพรวบอกแล้วค่ะนางเอกแพรวธิดาเป็นอีกหนึ่งน้องนางเอกที่มีแม่แม่มีแฟนคลับ FC ฮักหลายพี่น้อง มีแม่แม่แฟนคลับ FC รักและก็ติดต่อยหอยตามหรือว่าสนับสนุนคอย support น้อง เยอะแยะมากมายค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะสำหรับน้องแพรวค่ะ ยินดีนำอีหลีค่ะ พี่น้องเห็นบอล่าสุดซื้อบ้านอีกแล้วเด้ เป็นอีหยังที่แบบโอ้โห แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์เป็นนางเอกหมอลำคนแรก ใน ประเทศไทยเลยนะคะ พี่น้องที่ เป็นแบบน้องแพรวแล้วก็ได้ เป็นพรีเซนเตอร์ค่าโต7หลักตามที่เฮาได้เสนอข่าวไปแล้วนั่นค่ะ อันนี้คือเอามาเว้านี่ค่ะเพื่ออยากให้พี่น้อง ได้เห็นถึงความมุมานะความขยันของน้องแพรวแล้วน้องก็บอกตั้งแต่มื้อแรกที่ก้าวเข้ามาอยู่กับ เสียงวิหคค่ะ เพิ่นบอกว่าบ่ว่าสิดังไปกว่านี้หรือว่าสิบ่ดังก็สิบ่หนีไปไสพี่น้อง สิอยู่นำบอสนกพงศกรจะอยู่กับเสียงวิหคไปตลอดค่ะ อันนี้คือสิ่งที่แพรวธิดายืนยันมาตั้งแต่ใดแต่ไรค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ น้องก็เว้าออกมาเต็มปากแล้วได้ยินจากเสียงจากปากของแพรวธิดาเองแล้วว่า ยังอยู่ที่เสียงวิหคเหมือนเดิมไม่ไปไหนแล้วว่าซั่นพี่น้องค่ะค่ะ สิ่งที่สำคัญค่ะน้องแพรวธิดานะคะ เป็นคนที่กตัญญูมากบ่ว่ากับพ่อแม่หรือว่ากับยายหรือว่ากับหัวหน้านกเองนะคะ เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ ขอบอกว่าน้องแพรวธิดานะคะ ทุกมื้อนี้ประสบความสำเร็จแฮงมีทุกสิ่งทุกอย่าง มาได้โดยแบบว่าโอ้โหเกินคาดมากๆค่ะ จากเด็กคนนั้นจากเด็กชายคนนั้นเดินเข้ามา ตั้งแต่มื้อแรกผมสั้นจนว่ามื้อนี้อันนี้เฮาเอามาแบบว่าเว้าถึงอดีตของน้องจนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องคะน้องแพรวธิดาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ รอติดตามค่ะพี่น้องค่ะฤดูกาลปีที่5น้องแพรวธิดามีอิหยังมาเซอร์ไพรส์พ่อแม่พี่น้องมากมายหลายอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าได้ยินข่าวแว่วๆมาแล้วว่าน้องสิไปเสริมความงาม เพื่อจะได้คู่กันกับหัวหน้านกพงศกรที่แบบเพิ่นไปเสริมหล่อมาแล้วถ้าเบิ่งค่ะเสียงวิหครับรองเลยว่าฤดูกาลปีที่5นี่เวอร์วังอลังการพี่น้องค่ะ แล้วผู้ใดที่คิดฮอดคิดถึงนะคะ น้องแพรวธิดาไลฟ์หน้าน้องแพรวบอกว่าสิขี่เครื่องไปเลยพี่น้อง เจอกันกับน้องแพรวธิดาแน่นอนค่ะในไลฟ์ EP ข้างหน้านี้ที่จะถึงนี้นะคะรอให้เพิ่นอัปเดตมาก่อนค่ะว่าเป็นวันที่ทอใดนะคะ แต่น้องแพรวการันตีแล้วว่าเจอแน่นอนค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ